สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 ภายใต้การบริหารงานของ นางปานิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองตรัง บรรณารักษ์และครู กศน.อำเภอเมืองตรัง จัดกิจกรรมการแข่งขันตอบคำถามจากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยมีนักศึกษา กศน.อำเภอเมืองตรัง ทุกระดับชั้นเข้าร่วมกิจกรรม ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรัง นักศึกษา กศน.อำเภอเมืองตรัง ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 3 คน เข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามจากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน.จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง นางปานิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองตรัง ร่วมเป็นเกียรติในการแข่งขันตอบคำถามจากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับสำนักงาน กศน.จังหวัด กลุ่มอันดามัน ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน.จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง นางสาวสุภวรรณ อนุพันธนันท์ ครู กศน.ตำบลนาโยงใต้ เข้ารับการประเมิน กศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ กศน.ตำบลนาโยงใต้ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง นางนภา จิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดตรัง มอบหมายให้นางปานิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมประชุมชี้แจงขับเคลื่อนส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษา กศน. ณ ห้องประชุมศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่น มลากุล ชั้น 3 อาคารรัชมังคลาภิเษก กระทรวงศึกษาธิการ กรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองตรัง มอบหมายให้นายชลิน ศรีสุข ครูชำนาญการ พร้อมทั้งบุคลากร กศน.อำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์ เทศบาลนครตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองตรัง มอบหมายให้นางสาวกิตติยาภรณ์ ทองแกมแก้ว ตำแหน่งครูจัดโครงการสัมมนาวิชาการ ครูผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษาครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ณ บ้านนินีการ์เด้นแอนด์รีสอร์ท จังหวัดตรัง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองตรัง มอบหมายให้นางอนงค์ จอมทอง นางสาวชวันตา บุญสร้าง บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรัง พร้อมด้วยนางอารี ทองดี ครู กศน. ตำบลนาบินหลา และนางสุนิสา มั่นซิ่ว ครู กศน. ตำบลบางรัก จัดกิจกรรมการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ความรู้เคลื่อนที่สู่ชุมชน ณ บ้านหนังสือชุมชนทุ่งหินผุด อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง กิจกรรมประกอบด้วย กระเป๋าสานกระจูดปักริบบิ้น กศน.อำเภอเมืองตรัง ให้การต้อนรับนางวราภรณ์ ประสมศรี ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีการศึกษา และคณะ ในการติดตามผลการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ณ ห้องประชุมปฏิบัติการสำนักงาน กศน. จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอเมืองตรัง มอบหมายให้บุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ริมคลองระบายน้ำแม่น้ำตรัง หมู่ที่ 4 ตำบลบางรัก อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง นางนภา จิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดตรัง มอบหมายให้นางปานิสรา พิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีทอดผ้าป่า เพื่อหารายได้สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชนูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2566 ณ วัดกระพังสุรินทร์ พระอารามหลวง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง กศน.อำเภอเมืองตรัง ให้การต้อนรับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตรัง ในโอกาสลงพื้นที่เข้าตรวจสอบการดำเนินงานโครงการการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุม กศน. อำเภอเมืองตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง